ห้องแคมแล้วมาเข้าห้องห้องนัมเบอร์สาวสามดิมิซีห้องนอนรีวิวห้องนอนส่้อยคำมีสองเตียงนอนอยู่ติดทะเล มีโหราคท์น้อยหนุนหนึ่งมีมาสีนเฮดกาแฟเตาไมโครเวฟตู้เยินสิงอยู่นี่สิงเต็งหน้ามีอย่างอยู่ไหนฮะนอ t ตติอย่างเอาเนาะ โซมามี่เว้ลวมนัยาลุนี้าล่วยของอยมางอาบน้น้อยตัวนึงสบอาบน้มีผ้าเ้หน้ามีห้องน้ำน้อยเนาะเจ้าก็มียาสัหัวให้โอเคไปนอกนนี่ก็ใส่เก โอเควันนี้ออยคำสีหาไปสาอ้ำน้ำสาอ้ำน้ำอยู่สั้นสั้นถึงเคซอ่คำาีหาไปอ่างอ่ะสาอ้ำน้ำไป let's go พามาอ่างอ้ำน้ำอางอ้ำน้ำน้อยหนึ่ง น้้ำอยเอูยูว่าจะคัม now o อ a y กลับพื้นไปห้องเนาะสะอาบน้ำยูหึงหงสั้นสองจิมมี่กลับพื้นมาห้องสรอยคำพื้นชิดไปอ้าบน้ำแล้ว ลงละเลิกวะลงอีก It's cold, it's not cold. โอ้โลงแล้วมาน้อยลงแล้รมาน้อยลงแล้วดิฟบเนอะวลกตีบลกส้อยอาบน้ำอยู่โรงแรม ยกมือขึ้นยกมือขึ้นสองดเบื้อง Hi, Hi. You having fun <Again. S 1> You like it โอ้เป็นเงือกแล้ววะนี่บรรยากาศสะอาบน้ำยู่ห้องแฮมเนาะ อยู่ซันอซมานอนเฝ้าลูกสาวอาบน้ำบางคนกระเจ้ากานันเอาเบียามานั่งกินเนาะไอ้สาวลาวมานอนเฝ้าส้อยคำมาห้องโองแยมแ้้เพิ่นมาอาบน้ำโยนนันสาอาบน้ำให,ห้องแหมบรรยากาศก็ดีด,ดีเหมือนี่ องแฮมติดกับทะเลเลยเนาะย่างไปทะเลก็ได้สาวๆาาย,ย่างไปตรงทะเล ทะเลอยู่คุณติดทะเลเลยข้างหลังของแอมเป็นทะเลอากาศก็ดีดีแรงอยู่น้อยสาวลาวสิหายากไปรินเนาะไปซอกหาขึ้นข้าวข้างหลังของแอมติดกับแอมทะเลเลยเราจะเวทงามวิวงามดีเนาะดูด้วยน้ำดู you know how to swim โอ oh ้ oh. าจะจับจับครอบล้วจะอะน,นั้นเอาขาดีดเออดีดเอ้เ <laughs> อาจลอยวัเปินเนาะ <laughs> <laughs> นางลอยน้ำวัวปิด อยู่เด้แต่มองตื่นตื่นแปลงดีๆก่อนสกูตนาวคอย s t i l ก get Still g e in ิน e ดอะวอเอาเนียวหน่อ

It would be easy mm hmm